ค่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทตี้ 12 ตอนตี้ 10 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป๋นแบบภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ คือต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนี่นะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ ในภาษาล้านนานี่นะครับ ก๋านอ่านนั้นก็จะต้องเป๋นไปต๋ามหลักก๋านบทบัญญัติของภาษาไทยทุกประก๋านนะ ยกเว้นตั๋วกำตี้เป๋นเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ ผมได้เอาจุดประดับไว้หื้อระวังตั๋วไว้ว่า อ๋อ นี่คือเสียงโทพิเศษนะครับ หรือโทล้านนานะครับ ตั๋วยอยักษ์นะครับ ถ้าเป๋นตั๋วยักษ์โดดๆ อย่างอี้นะ พื้นฐานแล้วมาจากตั๋วยะนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ อ่านออกเสียงยอนะครับ ตั๋วนี้ต้องอ่านว่ายักษ์นะครับ ถ้าเป๋นตั๋ว อย ก็จะออกสำเนียงไปตางยอยักษ์ไทยนะครับ อย่างเช่น อยู่ ยา อย่าง อยาก อะหยังหมู่นั้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป๋นยอหญิงนะครับ มาจากตั๋วยะนะครับ ออกสำเนียงไปคล้ายๆ ขึ้นจมูกอะ ไปตางยอยักษ์ไทยเหมือนกั๋นนะ ยะนะครับ ตั๋วนี้ส่วนใหญ่แล้วบ่เอาไว้เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ส่วนใหญ่จะประกอบกำไว้ข้างหลังนะครับ อย่างเช่น อุญญาณ สัญญาณ สัญญา อย่างหมู่นั้นนะครับ เอามาดูฉันทลักษณ์นะครับ ค่าวหงษ์หินนั้นเป๋นค่าวจ๊อยนะครับ ในสมัยโบราณแล้วนะครับ เขียนไว้ 200-300 ปี๋แล้วนะครับ ก่อนค่าวสี่บทนะครับ เพราะนั้นก็จะเป๋นต้นฉบับนะครับ โบราณนะครับ เปิ้นจะเป๋นค่าวสามบาทนี่นะครับ ก็ตี้หันๆ อยู่ในปัจจุบันนี่นะครับ มันก็จะมีสามบาทเต้าอี้นะครับ ก็คือบาทแรกนะครับ ก็คือบาทค่าวก้อมเนี่ยนะครับ บาทก้อม บาทค่าวก้อมนะ ตี้หนุ่มสาวใจ๊สนทนากั๋นนะครับ อู้กั๋น แซวกั๋นนะครับ ในสมัย 100 ปี๋ 200 ปี๋มานะครับ บาทตี้สองนี่ก็จะเป๋นบาทสลัดขึ้นนะครับ เสียงมันจะสลัดขึ้นนะครับ สองตั๋วสุดท้ายเนี่ยเสียงมันจะสลัดขึ้น เสียงตรีขึ้นไปสูงกว่าเสียงโทพิเศษนี่แหละมา เสร็จแล้วก็มาถึงบาทสุดท้ายก็คือบาทตี้สามเนี่ย ก็คือบาทสลัดลงนะครับ เสียงมันก็จะสลัดลงมาสู่เสียงสามัญเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สามบาทเต้าอี้นะครับ ตี้เอาไว้ใจ๊ดำเนินเรื่องราวนะครับ เฮามาดูบาทฉันทลักษณ์บาทลงนี่เลยนะครับ ท้ายวรรคตี้ 3 เนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ เปิ้นจะลงด้วยเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับ เพื่อเอาไว้ขับขานจ๊อยแบบฉบับโบราณนะครับ แบบฉบับของเปิ้นนะครับ ลงมาหาสู่เสียงสามัญสุดท้ายนี่นะครับ เสียงรองสุดท้ายเนี่ยนะ จะพบว่ามีในค่าวหงษ์หินนั้นจะมีอยู่สามเสียงเท่านั้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญ เสียงจัตวา และก็เสียงตรีสั้นเท่านั้นนะครับ ในค่าวสี่บทนะฮะ มีอยู่สองเสียงนะครับ คือเสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้น มีเต้าอั้นนะครับ เปิ้นบ่เอาเสียงเอกหรือไม้เอกมาไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าก๋านขับขานจ๊อยสมัยโบราณนั่นนะ เปิ้นหันแล้วว่ามันเอื้อนบ่ได้อะครับ เวลาคนตี้เปิ้นเอื้อนยาวๆ นะครับ ลูกเล่นลูกคอเปิ้นนะครับ เสียงเอกนี่มันคั่นตรงนี้มันบ่สามารถตี้จะเอื้อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิ้นก็เลยบ่เอาครับ ฉันทลักษณ์เอกเนี่ยนะ ไม้เอกเนี่ยนะครับ ในค่าวบาทสลัดขึ้นนี่นะครับ ไม้เอกนะครับ หรือเสียงเอกนะ เอกตรีจะดีที่สุดนะครับ แต่ในตี้นี้เป๋นเตศนะครับ ก็คือเสียงโทนะครับ โทตรี ก็ถ้าบ่มีเอกไม้เอกก็ใจ๊เสียงอื่นได้นะครับ บ่มีปัญหานะครับ สำหรับบาทค่าวก้อมนั้นนะครับ ท้ายก็จะลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ เอกโทพิเศษหรือไม้เอกนะฮะ โทพิเศษก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าบ่มีเสียงนี้ก็เหมือนกรณีแบบนี้ครับ เอาเสียงอื่นปนได้ครับ บ่มีปัญหาครับ เอา เรามาฟังจ๊อยดูนะครับ สามนางยักษ์กิ่งผาสลาย เต๋มไก๋ยาวนาน ขอกฟ้าแหลงลาง ตูข้าตังสามบ่หมายกับนา เมื่อสู่เมืองเฮาเตต้อง กันต้านจักกิ๋นยังผัวฮักน้อง แหนมกิ๋นตูข้านงคาน ก๋ำลังฮ้อน เลือดแดงหวานหวาน ส่วนเจ้ากำมารต๋ายปอกระด้าง บ่ใจ้จักลำเจ้าผัวเปื้อนข้าง สำเย็นอ้างบุบจ๋ำ ตั๋วข้าขอเผาหื้อหมดซากซ้ำ แล้วจักวิ่งเข้าอัคคี หื้อต๋ายขาดมิตรดับจิตเป๋นผี เหนือปัทวีกับผัวแห่งข้า ยักขะอินตาลวดก๋ายกับหน้า บ่ขานกำไปตอบต๋า แล้วกลับเป๋นพราหมณ์เข้ามาบ่จ๊า เปตยักษ์หน้าสูญไป เอาโอสถติ๊บลูบตัดหัวใจ๋ อาบตั๋วไปในก๋ายแห่งเจ้า แล้วก้อยฟื้นองค์หัตถาหน่อเนา ฮู้คิงมานั่งนบ นางตังสามก็ไหว้ด้วยคบ สาส่วนเสียงยินดี ส่วนผัวข้านี้ หากต๋ายเป๋นผี เหมือนปัทวีมิ่งหม่อนมวยนาง เจ้าได้มายายังผัวแห่งข้า อันดับจีวามวยมิตร พระคุณนักยิ่งกว่าจีวิต เหมือนเป๋นป้อข้าตังปวง บ่เถิงจะนะเข้าดงจันจวน ตั๋วข้าตังปวง บ่ต๋ายไปนาง กันว่าเมื่อเถิงปะลาแหล่งลา จะกลับคืนมาน้อมนบ ปู๋จากุณขอไหว้จวบปบ เมืองปู่เจ้าในมี เมืองปู่เจ้าในมี